แดนเซอร์พร้อมไหมจ๊ะ แดนเซอร์ข้างหน้าพร้อมไหม ว้าเสียงแค่นี้อาภาพรไม่มีกำลังใจเลยข้างหน้าพร้อมไหมจ๊ะ ขอเสียงชายแท้หน่อย โอ้ยชายแท้ทั้งสนามเลยเมื่อกี้เจ้าไอถามมาบอกว่าเมื่อกี้ท็อปออกไปดูข้างล่างยังไปดูมาแล้วบอกว่าผู้ชายผู้หญิงเยอะกันบอกว่าชายแท้เยอะมากพี่ไฮ โอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับเราเชื่อว่าหลายคนคงจะรอคอยสำหรับการขึ้นเวทีหมอลำครั้งแรกของเธอเจ๊ฮายก็บอกว่าตื่นเต้นไม่แพ้กับพวกเราทุกคนนะครับและนี่คือความสนุกสนานเต็มโชว์ครับกับอาภาพรนครสวรรค์
มาทำไมเนี่ย เขาเอามาแล้ว
สวัสดีปีใหม่จ้า
<laughs>
เซ็กซี่ขนาดไหนไม่ต้องบรรยายรับรอง ดูดมาดูดมา เดียวไม่น่าพกมาด้วย ชอบมาชอบมารูปร่างหน้าตาแบบนี้แถมเป็นกะหรี่ชอบมาชอบมาชอบมา3 4 24 3 5 0 100 กว่าชอบมาชอบมาชอบมารูปร่างหน้าตาเฉยๆแถมเป็นกระเทยชอบมาชอบมาชอบมา3 3 3 3 3 3 0 100กว่าชอบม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 ารูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามเลยเถอะพี่ชอบมาชอบมาชอบมา3 4 24 3 5 0 100 กว่าชอบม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 า ชอบมา ชอบอยู่ตรง ไหนลองเผยใจบอกหน่อยเถิดมา ลาง26 อก35อันนาภาคโลกลู บอกลบหานคุณคงรู้ดีช่วยกันแล้ว ตีมา ความสูงไป เอาไม่ละนักเรานักรอ รีบมาสู่ขอ ขอเพียง100เดียวเท่านั้นแหละคุณ แลกเข้ามาแลกเข้ามาลดราคาเหลือ100เดียว100เดียว บัตรหน้าเวที100เดียว โยกโยกแล้ว สายสะโพก โยกเลย เฮ้เฮ้ มา ชอบไหมจ๊ะ คุณชอบไหมชอบไหมจ๊ะผู้ชาย ชอบอยู่ตรงไหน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 ลองเผยใจบอกหน่อยเถิดมา เอว26 อก35หน้าผากโนกสูง บวกลบหารคุณคงรู้ ดียังไงยังไง พร้อมกัน ไม่รักนักเรานักหรอก รีบมาสู่ขอ ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นแหละคุณ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นแหละคุณ ช้าง ช้างเจ้า เชฟปะ เชฟ เชฟปะปรบมือให้ตัวเองหน่อยแล้ว ไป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  จำได้ไหมเพลงอะไรขอบคุณกระเทยขอบคุณมากค่ะ กระเทยมาทั่วประเทศขอให้กระเทยไทยจงเจริญ เฮ้ เฮ้ อารมณ์ เฮ้อารมณ์ อารมณ์มาซ้อนคอยคอยคอยคุณไม่มา โมโหรู้นะ โทรหาคุณก็ไม่โทร คุณบ้าหรือเมา ปล่อยเราคอยจนโมโห มุสาพาโล มันน่าตบโทถ้าเจอพร้อมๆกัน ก็ยังตกเหรออารมณ์ นาโมโหมันนาโมโหผู้ชายอะไร โอ้ยเซ็งเซ็งเซ็ง ฉันเล็งฉันเล็งข้ามไป มันเซ็งมากรู้ไหม หัวใจฉันมันแทบเบลอ คืนนี้ว่างมา เคลียร์ใจกันหน่อยสิเธอ ฉันไม่อยากเจอ บุรุษอย่างเธอให้ตายพร้อมๆกัน อารมณ์เสีย อารมณ์ เฮ้ นาโมโหมันนาโมโหผู้ชายอะไร
โอ้เจ๊ฮายโอ้โห
โอ้โห พี่ก๊อฟ
โอ้โห
ครั้งแรกในชีวิต
เดี๋ยวต้องสัมภาษณ์เลยเดี๋ยวต้องขึ้นมาสัมภาษณ์เลยเพราะเชื่อว่า
ได้เลย
อยากจะรู้แล้วคนที่ดูอยู่ทางบ้าน
ค่ะ
ทั่วประเทศไทยตอนนี้และทั่วโลกด้วย
อ๋อเหรอ
รู้สึกเพราะก็ถ่ายทอดสดนะตอนนี้
อ๋อว้ายตายแล้ว
ทำไมฮะ
พูดอะไรไปบ้างก็ไม่รู้ตอนเมื่อกี้นี้
เมื่อกี้ร้องอ่านแล้วก็ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องเลย
นะฮะ ก็วันนี้เป็นครั้งแรกของเจ๊ฮายเดี๋ยวต้องถามกันนี้ก่อนพอเขาติดต่อมาบอกว่าเดี๋ยวขึ้นเวทีหมอลำระดับประถมอย่างเงี้ยเป็นไง
ครั้งแรกในชีวิตทุกคนให้จริงๆลูก love you นะเป็นครั้งแรกของอาภาพรที่ได้มีโอกาสมาขึ้นวงประถมบันเทิงศิลป์
ครับ
เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเขาจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้
อ๋อเจ๊ไม่เคยมาดูอะไรเงี้ยเหรอ
เพราะว่า เราไม่ได้มา choice นี้ไง
อ่าอ่าอ่า
ต้องขอบคุณ Miracle of Life ท่านดรมานัส
อ่าพี่มนัส
ก็แบบเอาชื่อมาขึ้นแล้วก็มาบอกเราก่อนเราก็เลย cancel งานอื่นไปแล้วก็มางานนี้
ขนาดนั้นเลยปรบมือสิจ้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแต่ขอบคุณมากๆเลยนะคะไม่ผิดหวังเลยที่มา
ฮะ
ไม่ผิดหวังเลยที่ cancel งานนั้น
ครับ
มางานนี้คนดูเป็นหมื่น
โอ
ขอบคุณมากมากเลยนะคะที่รักกันขอบคุณกระเทยไทยทุกคนขอให้เจริญนะคะ
้
ขอให้กระเทยไทยจงเจริญ
เจ๊
โอ้โห
ข้างหน้าเนี่ยว่าสนุกแล้ว
ค่ะ
เจ๊ถ้าข้างหลังเนี่ยข้างหลังนู้นไกลสุดนู้นน่ะ
ข้างหลังเห็นไหมจ๊ะ มีนักการเมืองมาดูด้วย
ฮาจริงเหรอ
มีนักการเมืองแต่มาไม่ถึงอยู่ฝั่งนู้นนะลูก
อยู่ฝั่งนู้นนะเขามาไม่ถึงนะฮะ
มาไม่ถึงก็
เออ
ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณมากๆที่รักกันนะคะก็จะรักกันอย่างนี้ตลอดไปขอบคุณที่ support เรา
เออ
นะคะขอบคุณลูกๆทุกคนกระเทยไทยทุกคนเลยนะคะขอบคุณจริงๆเพราะว่ามาที่เนี่ยประมาณ 88% คือกระเทยทั้งหมด
เฮ้ย จริงเหรอเจ๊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 ไป
จริงค่ะ
สำรวจอะไรยังไงมา
ก็คือรายได้ฉันมองไปเนี่ยมันทั้งนั้นเลยนะคะรายได้ฉันไม่เสียค่ะคุณคะไม่เสีย
ไม่เสียนะฮะ เออ
น่ารักมากขอบคุณมากนะคะขอบคุณคุณพ่อ
ปราบสอ
นะขอบคุณมากๆเลยคุณพ่อน่ารักมากมา take care เราตั้งแต่ตอนมาซ้อม
มาซ้อมเลยนะฮะ
เพลงขอบคุณอาจารย์นักดนตรีทุกคนเลยนะ
อ่านะฮะ
ตอนซ้อมก็ดีเนาะตอนร้องก็ดีเราก็อาจจะงงๆนิดหน่อยไม่ว่ากันนะอาจารย์นะ
ฮะ ครับ เอาไม่ได้เราก็ถูๆไป
ใช่เราเพิ่งเจอกันครั้งแรก
ถูๆไปนะฮะ
อุ้ยฉันอยากมาขึ้นวงหมอลำทุกวันแล้วจะทำไงดีทีเนี้ย
เจ๊ทำโชว์เจ๊ทำโชว์เลยสิทำโชว์แบบว่าแจมกับประถมเลยอะไรอย่างนี้
ทำไงดีอะ เนาะ ดีไหมดีไหมดีไหม
เออ
ทำโชว์แล้วมาแจมกันแล้วเดินสายอย่างเงี้ยเนาะลูกเนาะ
เออ
ดีไหมลูกขอบคุณค่ะ
แต่ที่ได้
ขอบคุณค่ะนี่ถ้าระเบิดลงในกระเทยตายหมดประเทศเลยนะเนี่ย
แต่ที่
เอายาดมมาให้เลยลูก โอ้ยอีดอกมึงรู้ได้ไงลูกเอาสิก็ถ่ายรูปสิ
เออ
ทำไมตัวจริงแม่สวยกว่าในทีวี
อะไรนะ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  สวยกว่า
แล้วก็เขาไปถ่ายด้วยเดี๋ยวเขาแต่งหน้าให้แม่ถ่ายฉ่ำส
อ๋อ อ๋อ
ตูดิโอค่ะ
อ๋อ
ฮะ กูแต่งแล้วอีดอกตามึงถั่วเหรอ
แม่แต่งหน้าแล้ว
แต่งแล้วเขาบอกว่าขึ้นบนเวทีนี้ต้องเถื่อนๆหน่อยอีช้างฟาด
ฮะ เจ๊
เชื่อแม่
มันสู้มันสู้
ตัวปลอมเหรอมึงจะลองดมดูไหมว่าตัวจริงหรือตัวปลอม เขาบอกให้เล่นอย่างนี้ให้เล่นอย่างนี้
อ่าใช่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 
มึงจะได้จำกลิ่นได้นายเธอรู้ว้ายมาแล้วชื่ออะไรลูกหนูชื่ออะไร
โอ้ยตายแล้วมีดอกไม้ด้วย
มูนาเขาเป็นเศรษฐีอีดอกมึงมูนาไหน มูนากาฬสินธุ์ เนตรนภาเนตรนภาอ๋อเป็นตัวร้ายใช่ไหม ตำเมืองเลย น้องอะไรนะ
น้องเบน
น้องเบน
ตำเมืองเลย
ตำเมืองเลยหูก็ไม่ค่อยดีดอก ขอบคุณมากลูกขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากลูกแล้วตรงไหนล่ะอีดอกนี่โวยวายอยู่คนเดียว เดี๋ยวเขาก็เกลียดมึงหรอก ขอบคุณมากลูกขอบคุณค่ะ
โอ้ตายละมีน้องๆมาด้วย
โอ้ยเขามีเวลาให้เราเดี๋ยวจะหมดเวลานะพี่ท็อปก็โอเคไปต่อ
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วโอเค
ขอบคุณมากค่ะขา100เนาะลูกเนาะ ทอน80อ่ะเดี๋ยวมาทอนหน่อย
มึงมีทอนด้วย
แหม
ให้แบงค์ร้อยบอกว่าทอน 80
อีดอกมึงจะเรื่องมาก เดี๋ยวกูถอนให้เดี๋ยวกูไปเอาหลังเวทีเดี๋ยวกูไป
อ้าว ไปต่อกันเลยกับเพลงนี้
แหมจริงๆเลยอีช้างเย็ด
อ้าว น้องนอนไปหลับ
เพลงนี้ช่วยกันร้องได้อีกเคือนอยู่นะเคือนมาเฮ้
อ้าวลุกขึ้นมา
เฮ้เฮ้
ลุกขึ้นมา
เฮ้ น้องนอนไม่ ดีมาก ไป มายืนมายืนยังไง มา ว้ายแล้วก็ตกใจตื่นไปทางโน้น น้องนอนคิด มันคิดอะไรไม่รู้ คิดเรื่องไร้ชู้ที่ไม่เคยรู้เคยเห็น เผลอหลับไปครูฝันเห็นตัวเป็นๆมันมารัดมาเข็น ทำท้าจะฉกตรงเนี้ย ทำท้าจะกัดตรงนั้น ทำท้าจะกัดตรงเนี้ยว้ายแล้วก็ตกใจตื่น ไป น้องนอนไม่หลับ หัวใจมันกระซับกระส่ายน้องนอนไม่ได้ ร่างกายอ่อนเพลียเต็มที่ คมตาหลับไปอ่ะฝันโตกระใจทุกที หนูฝันเห็นผีอ่ะ ทำท้าจะจับตรงนั้นทำท้าจะจับตรงเนี้ย ทำท้าจะบีบตรงนั้น ทำท้าจะบีบตรงเนี้ยว้ายตาตกใจตื่น ขอบคุณมากลูกขอบคุณค่ะ น้องนอนไม่หลับน้องนอนแล้วไม่หลับไม่ไหล ร่างกายไม่ไหวเหนื่อยแสนเพลียพักหลับตา หลับตาเห็นหมอ รูปหล่อถือเข็มเดินมา โชคเข็มมาฉีดยา โอ้โห ทำท้าจะจีบตรงนั้น ทำท้าจะจีบตรงเนี้ย ทำท้าจะจีบตรงนั้น ทำท้าจะจีบตรงเนี้ยว้ายแล้วก็ตกใจตื่น ขอบคุณ มากลูกขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะรวยๆนะคะ อ๋อ34เหรอ วันที่16 34เหรอเขาบอกมา ขอบคุณมากลูกขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นอนนอนไม่หลับพุทธนั้นไม่หลับไม่ไหล ร่างกายไม่ไหวเหนื่อยใจละเพลียพับหลับตา หลับตาเห็นมารูปรอถือหมอเดินมา โชว์เนื้อฉีดยา โอ้โหทำช้าจะฉีด ทำช้าจะฉีดตรงเนี้ยทำช้าจะฉีดตรงนั้น ทำช้าจะฉีดตรงเนี้ย จะตกใจจริง หายไฮโซ ไฮโซ บอกให้รู้เขาไม่ใช่หมูในอวยถ้ารู้เสียด้วยเขาไม่เล่นหวยด้วยเหอะเขาคนไฮโซ ไม่อวดไม่อ้อละไฮโซกว่าใคร หาย ไฮโซ หาย ไฮโซ ของแพงทุกอย่างนะแม้กระทั่งชามข้าวนะใบละตั้ง19,000ช้อนกินข้าวอีก16,000รองเท้า140,000แถมหวีอีก18,000แว่นกันแดดอีก84,600ถ้าใช้ของถูกแล้วโอ้มันจุกหน้าอกเดียนไม่โกหกเดียนไม่ได้โมนะไม่ใช่ไฮโซเด้อ ไฮโซ ไฮโซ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  บอกให้รู้เขาไม่ใช่หมูในอวยถ้ารู้เสียด้วยเขาไม่เล่นหวยด้วยเหอะเขาคนไฮโซ ไม่อวดไม่อ้อละไฮโซกว่าใคร ไฮโซ ไฮโซ เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวออกก่อนเดี๋ยวออกก่อน พลาไม่ทานนะเดินผ่านก็ตัวพองส้มตำปูดองของโปรดเดียนชอบไม่ได้ดูหมิ่นนะบางอย่างกินแล้วลิ้นป่วยมาพูดถึงความสวยและแป้งพับตลับละแสนพูดถึงความสวยแป้งพับตลับละแสนพูดถึงความสวยและแป้งพับตลับละแสนลิปสติกที่ใช้และซื้อที่ไหนรู้ป่ะ ฝรั่งเศสเชียวนะแท่งละ10,000 ยูโรฝรั่งเศสเชียวนะแท่งละ10,000 ยูโร ไม่ใช่ไฮโซเด้อ ไฮโซ ไฮโซไฮโซ ไฮโซไฮโซอ่ะบอกให้รู้เขาไม่ใช่หมูในอวยถ้ารู้เสียด้วยเขาไม่เล่นหวยด้วยเหอะเขาคนไฮโซ ไม่อวดไม่อ้อละไฮโซกว่าใคร
และต่อจากนี้ไปพบกับ อาภาพรและเพลงดังของเธอ อาภาพร ร้องหมอลำกับเบลเล่หมอลำ
เอาวันงานเทศกาลผ่านมาอ่ะ เก่งมาก จุดธูปเวียนเทียนร่วมกัน อธิษฐานจะรักมันพี่โลก พี่นี้ละของขวัญให้มาเป็นผ้าเช็ดหน้ามาโบผูกผมแล้ว หน้าแดงนางกลมหลบสายตาคมเมื่อพี่จ้องมอง จากงานวันออกพรรษา ดอกฟ้าและลืมดอกทอง ไม่หัน มาเลี้ยวเกี่ยวของโบถูกใจน้องเป็นโบรักสีดำ ไป เสียงยังว่าติดหูน้องอยู่เสียงยังว่าติดหูน้องอยู่เพื่อนที่บอกให้รู้น้องเสียใจผูกน้องไว้และโบรักสีดำเลยมาเจอเจ้าบ่าวและใจใจไทยนั้น เห็นโบแดงแสลงในใจ เห็นยามในและใจหายามนั้น เขาซื้อให้เรา ที่วันสงกรานต์นี่อีกไม่นานมา เขานั้นไปซื้อให้อีกคนยังไง อยากตายให้พ้น คืนคมพอโบ ตายซะให้รู้แล้วรอดตายซะให้รู้แล้วรอดเขาจะไปกอดกับใครก็เชิญไปเลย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 เออไปเลยเออไปเลยไปเลยไปเลยต่างคนต่างเดิน แล้วอย่าอยู่เทินกลับมาหาไม่อาแขนรอยังไง ไปเลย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  รีบไปให้ไกล ผู้ชายชีกอ ไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้ที่เธอเรียกฉันลำไยจะเก็บเอาไว้ในใจเรื่อยมาอยู่ดีแล้วก็มีคนไปแล้วมาเรียกฉันควายทำไมล่ะนะ หรือเห็นฉันเป็นคนบ้านนอกคอกนาไม่รักฉันก็ไม่ว่าแต่อย่ามาเรียกฉันลำไยยังไงจ้าเพิ่งเจอกันนักดนตรีวันแรก มา ไป เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ อ๋อยังหรอกค่ะไม่คิดมีใหม่หรอกค่ะ เลิกแล้วค่ะหนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ อ๋อยังหรอกค่ะไม่คิดมีใหม่แล้วค่ะ มีแฟนกับเขาหนึ่งคนละพี่ก็ขี้บ่นจนหนูทนไม่ได้ เช้ามาก็ปั่นแต่งานละดึกดื่นถึงบ้านก็แทบคลานไม่ไหวโอเค เหมือนรถที่ใกล้หมดแรงหนูต้องเหี่ยวแห้งเป็นแฟนเขาตายเหมือนรถที่ใกล้หมดแรงหนูต้องเหี่ยวแห้งเป็นแฟนเขา ตายขอบคุณนะคะ เลิกแล้วค่ะ
ขอเสียงปรบมือกับอาภาพรนครสวรรค์ และตอนนี้ไปครับสนุกกันต่อกับประถมบันเทิงศิลป์ครับ